สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาอยู่กับผมพลพันทิพย์กราดที่ช่อง Pon TripleP กันอีกเช่นเคยครับ เมื่อประมาณ 2 สัปดาห์ก่อนผมได้นำเสนอรีวิว Haval H6 HEV ซึ่งถือเป็นการรีวิวรถ SUV Hybrid จากแบรนด์ Great Wall Motor เป็นครั้งแรกในโลกไปแล้ว ถ้าใครยังไม่รับชมสามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนได้เลย และในวันนี้ครับทาง Great Wall Motor ก็ได้ประกาศราคามันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยประกาศออกมาด้วยกัน 2 รุ่น เริ่มกันที่รุ่นแรก ชื่อรุ่น Pro ราคาอยู่ที่ 1,149,000 บาท และรุ่น Ultra ซึ่งเป็นรุ่นท็อปจะมีราคาอยู่ที่ 1,249,000 บาท ซึ่งรุ่นนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มออปชันและเทคโนโลยีตามที่ผมได้รีวิวไปแล้ว นอกจากนี้ยังมีแคมเปญที่ชื่อว่า Premier Deal สำหรับผู้ที่จองรถตั้งแต่วันนี้นะครับ ไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม จะได้รับของแถมรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาท เริ่มตั้งแต่ดอกเบี้ยพิเศษ 1.79% นาน 48 เดือน ฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปี แล้วก็ฟรี GWM Pro Service Inclusive หรือเรียกง่ายๆก็คือฟรีบริการบำรุงรักษาทั้งหมด 5 ปี และฟรีบริการส่งมอบรถทั่วประเทศ พร้อมให้น้ำมันเต็มถัง ไม่เพียงเท่านั้นเขายังให้คะแนนสะสม GWM Point 15,000 คะแนน ซึ่งเอาไปใช้แลกซื้อของในแอปพลิเคชันได้อีกด้วย สำหรับตัวรถ Haval H6 HEV คันนี้นะครับ เขาจะประกันในส่วนของตัวรถให้นาน 5 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร และในส่วนของแบตเตอรี่ไฮบริดจะประกันนานถึง 8 ปีโดยไม่จำกัดระยะทาง หากเทียบกับราคาที่ผมได้วิเคราะห์ไปนะครับตอนรีวิว ผมวิเคราะห์ว่าราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 1199 ซึ่งราคานี้ครับในรุ่นโปรจะใกล้เคียงกับที่ผมวิเคราะห์ก็คือ ราคาประกาศจริงจะถูกกว่าที่ผมวิเคราะห์ไป 50,000 บาท ส่วนรุ่น Ultra ที่เป็นรุ่นท็อปที่อัดแน่นออปชั่น ราคาจะถูกกว่าที่ผมคาดการไว้ถึงแสนกว่าบาทเลยทีเดียว ซึ่งถ้าราคาต่างกันแค่ 100,000 บาทนะครับ ผมเชียร์รุ่น Ultra ที่เป็นรุ่นท็อปดีกว่า เพราะจะให้เทคโนโลยีและออปชันที่จัดเต็มมากกว่า ซึ่งในส่วนของการรีวิวระบบเทคโนโลยีบางส่วนนะครับ ที่ผมได้ทดสอบใน station ผมก็ได้ลงไปแล้วยังไงสามารถลองไปย้อนดูกันได้ครับ เพราะว่าเทคโนโลยีของเขาหลายอย่างผมก็ต้องเรียนตามตรงว่าเทียบชั้นกับรถ SUV ยุโรปเลย และสำหรับในคลิปการนำเสนอราคา Haval H6 HEV ผมก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ต้องขอฝากเพื่อนๆ คนผู้ชมทุกท่านติดตามผมไว้ด้วยครับ ที่ช่อง YouTube Pon TripleP นี้ ฝากกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆ วันนี้ผมพลขอลาไปก่อน และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ